ห้าศูนย์ชัดเลยแต่ข้างบนนี้ไม่ชัดนะ
ห้าศูนย์ข้างบนข้างบนน่าจะเป็นเลขหกเนี่ยมันมาอย่างงี้
อ๋อ
เห็นเลขสี่กับเลขสาม
อ๋อเห็นเลขสี่กับเลขสาม
เปิ้ลเห็นเป็นสองห้าตรงนี้เด้อเลขสองนี่เด้อนี่นั่นนั่นนั่นนี่อันนี้เห็นสองห้า
พอทาคุณปะแป้งไป ชัดขึ้นเลยนะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับญาติธรรมสนมนิวาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับไปดูแม่ตะเคียนทองที่อยู่ในร้านอาหารครับร้านอาหารตามสั่งเนี่ยแหละครับผมไปทานข้าวกับทิศช้างผู้สื่อข่าวประจำอำเภอรัตนบุรีนะครับไปเห็นตะเคียนอยู่ในร้านแม่ขอโชคซะเลยนะครับให้ทิศช้างนะครับเป็นคนกล่าวพานำขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้แหละครับทิศช้างพานำหน่อย
ตะเคียน ข้าพเจ้า ผู้สื่อข่าวในอำเภอรัตนบุรีครับวันนี้มาขอโชคขอลาภครับมารับประทานอาหารในร้านนี้ มองเห็นท่านตั้งสถิตอยู่ที่นี้นะฮะข้าพเจ้ามีแรงบันดาลใจนะฮะอยากขอโชคลาภและก็การงานให้รุ่งเรือง วันนี้ขอโชคขอโชคเด้อ
พอกล่าวเสร็จนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงของเจ้าของร้านกันบ้างนะครับเจนีมีคนเคยถูกหวยกับต้นตะเคียนหรือเปล่า
สามตัวสามสามตัวสามตัวตรงโต๊ด
อ่าฮะ
เราก็ยังไม่เชื่อทีนี้มีมีนายตำรวจคนหนึ่งที่มาจากมามาจาก
อืม
กรุงเทพมาทำเรื่องอยู่นี่แหละเขาก็ได้เต็มเต็มช่วงนั้นน่าจะเก้าสอง
ครับ อืม
จากนั้นนะครับก็นำแป้งอุ้ยน้องนาเลียแป้งมาให้นะครับแม่ต้องปะแป้งอย่างนั้นอย่างนี้นะบอกที่ช้างนะครับเอาก็ปะแป้งกันไปปะแป้ง
ตรงไหนบอกลุงช้างเนี่ยตรงไหน ตรงไหนตรงไหนเลข
โอ้ตรงนี้เลยใช่ไหม
ที่แม่ตะเคียนทองแหละครับว่าจะได้โชคได้ลาภเห็นตัวเลขเป็นตัวอะไร
ทาเลยใช่ไหม ทาเลยลูกอ่า
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เผอิญว่านะครับน้องนาลีนเนี่ย
ชี้ชี้ตรงไหนเลขตรงไหน
ปะแป้งที่ ทิศช้างนะครับแม่เห็นตัวเลขด้วยนะครับ
อืม
<laughs> อ่าระหว่างนี้นะครับ
ไม่เป็นไร
เขียนเลขเขียนเลขอยู่ในหน้าผากไหมลูก
อ่าเดี๋ยวเรารอสักครู่นะ ก็พากันประแป้งเพื่อที่จะส่องตัวเลขที่แม่
เลขอยู่ในหน้าผากเหรอ อ๋อ
เห็นเห็นเลขอะไรลูกเห็นเลขอะไร
ตะเคียนทองนะครับน้องนาลีก็ไปไปทา
เลขอะไร
เลข
ที่
เลขอะไร
ไหนลูก
หน้าผากครับ
เลขไหน
เลขอะไร
หน้าผากของ
สามกับอะไร
เลขสาม
ทิศช้างเนี่ยแหละครับเห็นตัวเลขด้วยนะครับบอกว่าเห็นตัวอะไรดูน้องนาลีให้
อ้าว สามกับสี่ใช่ไหม หน้าลุงช้างใช่ไหม อ้าวละงานนี้
เอาละ
ตัวเลขกันบ้างเห็นเป็นตัวเลข
งานนี้
ไม่ถูไม่ถู
อะไรลูก
สาม
สามกับอะไร
เลขสาม
กับสี่
สามกับสี่
อ้าว สามกับสี่ใช่ไหม
ใช่
หน้าลุงช้างใช่ไหม อ้าวละงานนี้
เอาละ
งานนี้
<laughs> ไม่ถูไม่ถูไม่ทำไมไม่ถูที่ไม้ตะเคียนเหรอลูกทำไม
เอาละ มาเล่น
โอ้ยนี่
มาเล่นหน้าลุงช้างแทนเลยตรงนี้สามสี่เลย
ถูที่หน้าผากคนขอเลยเนี่ย เออสามสี่เลย เอาแล้ว
โอ้โห
โอ้ย
นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่
เมื่อกี้เห็นเลขอะไรลูก
เห็นเลขสี่กับเลขสาม
อ๋อเห็นเลขสี่กับเลขสามเมื่อกี้บอกว่าสามสี่เลยใช่ไหม อืม ตรงไหนห้าศูนย์
นี่ครับนี่ นี่เลขห้านี่เลขศูนย์
ห้า เลขศูนย์
ครับ ข้างบนเนี่ยน่าจะเป็นเลขหกเนี่ย
น่ะมีอีกแล้ว
หกห้าศูนย์นี่ดิ
หกห้าศูนย์
ครับนี่เลขศูนย์นี่ข้างบนหกอย่างงี้ห้าห้าอย่างงี้ศูนย์อย่างงี้
อืม อืม
โอ้นี่นี่ห้า
อืม
เออห้าห้าศูนย์ข้างบนก็เป็นเลขหก
เมน วิ
มันขึ้นไหมผมเห็นเลย
เฟิร์นดูดิ เห็นอุ้ยนี่นี่
อืม อื ห้าศูนย์ข้างบนเป็นเลขหก
เห็นไหม
นี่เหรอ
อืมเลขศูนย์
โอ้ชัดเลยเนาะที่ช้าง
ชัดเนาะ
ห้าศูนย์ชัดเลยแต่ข้างบนนี้ไม่ชัดนะ
ห้าศูนย์ข้างบนข้างบนน่าจะเป็นเลขหกเนี่ยมันมาอย่างงี้
อ๋อ
ลีนเดี๋ยวก่อนลูก
อืมตัวนี้หกห้าศูนย์เลย
นี่ก็มี
หกห้าศูนย์ครับ
อืม
เห็นพอไหมล่ะ มากเลยห้าศูนย์
เห็นชัดไหม
เมื่อกี้ชัดมากเลย
ตรงไหนแม่
ชัดนะ
ที่ช้าง
แต่ก่อนไม่เห็นนะ
เพื่อนเห็นเป็นสองห้าตรงนี้เด้อเลขสองนี่เด้อนี่
พอทาคุณปากแป้งไป ชัดขึ้นเลยนะ
นั่น
เนี่ย
นั่น
อันนี้อันนี้เห็นสองห้า
อันนั้นเห็นสองห้าอีกแล้ว
ทิศเมื่อกี้ชัดเจนเลยเนาะ
เออ
ดวงใครดวงมัน
เออดวงใครดวงมันเนาะแต่งั้น
ช่วยใจ
นี่ชัดเจนเลยนี่
มาเลน ไม่เข้ามา
ห้าศูนย์แต่ข้างบนเนี่ย
เหมือนเหมือนรูปหัวใจเลยเนาะ
ครับข้างบนเนี่ยมันจะเป็น
เลยน่ะห้า
อืม
ห้าศูนย์
ศูนย์
ไม่ได้ให้ผลไป
ข้างบนไม่ไม่ไม่หกก็แปดไม่ศูนย์ก็นี่แหละ
ไม่ต้องไป
อืม
แต่ข้างล่างเนี่ยห้าศูนย์เลยนี่ชัดเลย
เรียนนี่พูดไม่ฟัง
ห้ากับศูนย์เนี่ยเนาะ
ชัดเจนเลยค่ะ
เออ
อืม
ไอ้นี่เห็นสองห้ามีแต่คนนอกถูกค่ะ
ที่ อ๋อที่เขามาลูกค้าใช่ไหมที่มาขอ
แล้วแล้ว ลูกค้าลูกค้าลูกค้าถูก
อืม
แต่ส่วนมากเขาจะให้เราน่ะค้าขายอย่างเดียว
อ๋อ
เขาเขาไม่ให้เออให้แต่ค้าขายอย่างเดียว
อืม ไม้ตะเคียน อย่างเนี้ยอยู่มานานหรือยัง
อุ้ยเขาว่าน่าจะสองร้อยกว่าปีนะต้นนี้นี่
ต้นนี้ใช่ไหมแล้วได้มาจากไหนครับ
อยู่ในน้ำของเจ้าของบ้านเขา
เจ้าของบ้าน
ที่เรามาอยู่ตรงนี้ท่านก็เลยมาอยู่ตรงนี้เอาเอามาอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ๋อแล้วมาอยู่นานหรือยังครับเนี่ย
นานนานแล้วค่ะนานแล้วประมาณ อยู่ที่อื่นมานานแล้วแต่อยู่นี่ประมาณประมาณเกือบ ตั้งแต่เรามาเช่าอยู่ก็ประมาณห้าหกปี
อ๋อ มามานี่ก็เห็นเลยอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะเห็นตอนแรกตั้งอยู่แล้วเราก็มาทำให้ทันแบบนี้วางให้แบบนี้
วางไว้อยู่ ครับ อืม ครับ
ตัวบนไม่ชัดตัวบนเหมือนเจ็ด
อืม
เจ็ดเหมือนเจ็ดเหมือนสี่ไหม
แล้วสามตัวอะไรนะ มีเลขอะไรนะ เจ็ดเหรอเจ็ดศูนย์แปด ใช่ไหม
ศูนย์แปด
เจ็ดศูนย์แปดเนาะ
เจ็ดศูนย์แปด
ครับศูนย์แปด
ถ้ามองอย่างนี้ที่ช้างมันเหมือนเลขสี่ด้วยเหมือนกันเลยนี่
อืม
ถ้ามองเรามองทางมุม เห็นไหม
จริงๆ
ตัวบนตัวบนเราไม่ไอ้นี่หรอกแต่ข้างล่าง
เจ็ดศูนย์แปด เจ็ดศูนย์แปด มันจะทับลอย
ได้ ไปยังรวมไปยัง
เลขสองขยิบมันไก่ยังเป็นเลขสี่
อืมให้เลขสอง
ครับ
ดูไกลๆเป็นเลขสี่
แม่นครับ
ข้างบนมันบ่
อันตัวถึงเทิงนี่
อ๋อ
มารีน
ขันเขาอยู่ระหว่างกลางสิกลายเป็นเลขเจ็ด
อืม เป็นไร ไหนตัวไหน
ห้าศูนย์ส่วนลูกสาวในร้านเจ้าของร้านเห็นสองห้าศูนย์
อืม อืม
ส่วนแม่เขาเห็นเนี่ย สองห้า
อืม
ส่วนสามสี่คือตัวเล็กเนี่ยมาเห็นอยู่หน้าผากผมน่ะของนักข่าว
อ๋อ ตรงหน้าผากเห็นหน้าผาก
ที่ <laughs> เอาแป้งมาทาเด็กก็บอกว่าได้สามสี่
อ๋อ ครับ
ครับส่วนรูปไอ้ทูบเนี่ยทูบที่จุดเนี่ยได้เจ็ดศูนย์แปด
เจ็ดศูนย์แปดอืม
อืมมีเลขให้เสียงเยอะ
อ่าเดี๋ยวขอถ่ายหน่อย
ครับ
เขาเนี่ยเรียกเด็ด
อืม ฮะ
เรียกเด็ด
เรียน
เรียกนี่เพิ่งเอาเรียกอันนี้นะ
ไม่มีไม่มี
เดี๋ยวไปพักใหม่
ตอนนี้แหละ นางสาวค่ะ ไม่มี
นางสาวห้าสิบสองปี
อ่ะสิบเอ็ดก็พอมั้ง
อ่า
ยังไม่ถึง
ได้เห็นอะไร เห็นตัวไหน
ทูบก็ได้ เจ็ดอะไรเนาะแปดศูนย์บอก
เจ็ดศูนย์แปดใช่ไหม
เจ็ดศูนย์แปดค่ะ
อ๋อ โอเค
โอ้ยให้ถูกนะเด้อ พี่น้อง
<laughs> ไอ้จูเดเด้อ
จ้าให้ถูกนะเด้อจ้า
หมานหมานเนาะ
อย่างงมงายนะแต่ให้ถูกทุกๆคน
อ๋อ อ่ะ
เจนีนี่แหละจ้า
อืม
เอาผ่านไปนะครับเรื่องราวของที่ร้านเจนีนะครับโอ้ให้หวยได้ตัวเลขกันไปแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดติดตามกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิววาไรตี้ด้วยนะครับตัวเลขนะครับได้ไปแล้วนะครับ ขอให้มีโชคมีชัยขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ